สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruO Channel บน YouTube เฟซบุ๊ค ก็จะเป็นครูโอมงคลราชาโชคนะหรือมงคลราชาโชค วันนี้มาให้ความรู้เหมือนเดิมครับ จะมา อธิบายหลักสำคัญในการทำนายดวงชะตาจรนะการดูดวงมีการดูพื้นฐานดวงชะตาก็คือดวงเดิม ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดไปจนตายเลยนะครับส่วนดวงจรมีจร3แบบคืออดีตนะครับปัจจุบันและอนาคต ดวงจรเราสามารถที่จะ ถ้าใช้แอปพลิเคชันในการผูกดวงนะครับเราก็เลือกวันนะครับเวลาที่เราจะทำนายได้เลยย้อนหลังก็ได้ในปัจจุบันณวันนี้นะครับหรือในอนาคตข้างหน้าก็ได้ถ้าโหรมีความรู้เรื่องการโคจรของดาวนะครับวิเคราะห์ได้เบื้องต้นก็อาจจะทำนาย 2-3 ปีล่วงหน้าได้นะครับโอเคทีนี้ หลักสำคัญในการทำนายดวงจรเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นฐานดวงชะตาเดิมการทำนายดวงจรที่มีความแม่นยำเราจะต้องยึดพื้นฐาน ของดวงเดิมก็คือดาวดวงนั้นในดวงชะตาเดิมดวงตัวอย่างนี้นะครับลัคนาราศีเมษ ดูดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกระดุมพระและดาวเจ้าเรือนปัตตนิสิครับดวงซ้ายดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาจักรในภพสุภะ ดวงขวาดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งที่เป็นประ นะครับลอยในภพมรณะแม้จะร่วมราศีกับดาวศุกร์ ดาวพุธครับ อสีรติธาตุน้ำชั้นสองร่วมราศีกับดาวพฤหัสก็ตามแต่ด้วยความเป็นประด้วยความที่มันลอยอยู่ในภพมรณะมันย่อมส่งผลให้เกิดความเสียหายในพื้นดวงชะตาเดิมนะส่วนดวงซ้ายครับดูสิครับพระศุกร์เด่นกว่าไหมเป็นมหาจักรลอยอยู่ในภพที่สุภะหมายถึงความเจริญด้วยนะครับดีสองต่อเลยดีทั้งความหมายของดาวดีทั้งเรือนภพที่ดาวนั้นลอยอยู่ มีตัวอย่างนะครับสมมุติว่าณปัจจุบันดาวพระศุกร์ โคจรเข้าราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคนะครับดวงซ้ายแน่นอนเขาจะต้องมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่จากบ้านจากรถซึ่งเงินมันเป็นเงินมหาจักรและก็เป็นเงินสุภาในดวงเดิมแสดงว่าเขามีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ไหมครับมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะคนนี้อาจจะขายบ้านได้ราคาประมาณ10ล้าน20ล้านโอ้โหมาแบบราชาโชคมาแบบง่ายๆเลยนะครับไปคุยปุ๊บ คนมาดูไม่ต่อราคาเลยซื้อเลยเพราะราชาโชคมันได้แบบง่ายๆ ส่วนดวงฝั่งขวาครับได้เงินจากการขายบ้านเหมือนกันนะแต่เขาเองอาจจะไม่ได้ขายบ้านตัวเองนะอาจจะไปเป็นนายหน้านะครับกินเปอร์เซ็นต์ 3% นะครับบ้านขายได้ประมาณ 300,000 นะครับ3 3เป็น9ได้ประมาณ 9,000 ไหม เงินมันจะได้เท่ากับดวงซ้ายไหมเพราะดวงซ้ายเขามาหาจากสุภะดวงขวาประมรณะแสดงว่าเงินที่ได้มามันจะได้ไม่ได้อยู่ในเลทใกล้เคียงกับดวงซ้าย เพราะฉะนั้นมีโชคลาภทางด้านการเงินเหมือนกันแต่น้ำหนัก ในการทำนายจำนวนเงินเนี่ยดวงฝั่งขวาดูน้ำหนักเงินจะน้อยกว่าดวงฝั่งซ้ายบางคนนะครับเผลอเรอ เอาดาวมันมาหาจากราชาโชคมาจรเข้าภพดีต้องทายได้เงินก้อนใหญ่แต่เราเองต้องกลับไปมองดูในพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นด้วยนะครับ เช่นยกตัวอย่างอีกกรณีหนึ่งแล้วกันนะครับสมมุติว่าในดวงชะตาเดิมนะครับมีดาวเด่น แต่ดาวเด่นนั้นเนี่ยจรไปอยู่ในภพที่ไม่ดีความเด่นนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นความเสียหายที่จะเกิดขึ้นมันก็จะเป็นความเสียหายที่ไม่ได้รุนแรงมากเนื่องจากพื้นดวงชะตาเดิมนะครับดาวดวงนั้นมันได้ตำแหน่งที่เด่นเช่นดวงนี้สมมุตินะครับลองดูนะครับดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนกรรมะเป็นมหาจักรทั้งคู่นะครับเป็นมหาจักรในเรือนกระดุมพระทั้งคู่ดังนั้นในกรณีที่ดาวเสาร์ย้ายเข้าภพอริมรณะวินาศหรือเป็นกาลีจรมันก็จะส่งผลให้เกิดความเสียหายแต่ ด้วยความเป็นมหาจักรในดวงเดิมมันยังอยู่ในภพที่เด่น ดังนั้นศักยภาพในพื้นดวงเดิมเขาเด่นอยู่แล้วในกรณีที่ดาวมันจรไปเสียมันอาจจะเสียแค่เล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่ต้องย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานอย่างเดียวอาจจะย้ายจริงแต่มันย้ายแล้วมันได้เงินเยอะขึ้น นะครับจะต้องเป็นทรงในลักษณะประมาณนั้น สรุปก็คือว่าการทายดวงจรสำคัญคือเราต้องดูปัจจัยพื้นฐานในดวงชะตาเดิมก่อนนะครับว่าดาวดวงนั้นที่จรไปดีหรือไม่ดีเนี่ยในพื้นดวงเดิมมันเด่นหรือมันด้อยนะวันนี้ก็สั้นๆง่ายๆกระทัดรัดนะครับทิ้งท้ายหน่อยนะครับ มีจัดโปรดูดวงนะครับในรูปแบบไฟล์วิดีโอและ PDF นะครับราคาปกติ799ลดเหลือ499นะครับท่านเลือกได้ว่าจะเอาคลิปวิดีโอหรือจะให้ครูโอพิมพ์ลงในโปรแกรม Microsoft Word แล้วแปลงไฟล์เป็น PDF ส่งให้ท่านไว้รับชมคลิปหรือไว้อ่านเป็น PDF นะครับราคา499รับ20คิวนะครับตอนนี้มี18คิวและเหลือว่าง2ท่าน2ท่านสุดท้ายที่ดูคลิปนี้อยากจะมาตรวจดวงชะตากับครูโอในราคาพิเศษเรียนเชิญนะครับติดต่อเข้ามาได้หลังไมค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆบน Facebook เพื่อนๆใน YouTube ฝากกดแชร์ต่อเพื่อให้คนอื่นที่ไม่ได้รู้จักครูโอได้รับชมคลิป เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะครับในส่วนของ งานพยากรณ์ส่วนตัวนะครับแล้วก็ ประชาสัมพันธ์ในส่วนของคอร์สออนไลน์หนังสืออีบุ๊กนะครับที่เป็นสื่อ การเรียนการสอนเกี่ยวกับโหราศาสตร์ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านครับช่องทางที่ติดต่อครูโอได้นะปัจจุบันก็จะเป็น Facebook นะมงคลราชาโชคเบอร์โทร 0952235422 LINE แอดตอนนี้ยัง แอดไม่ได้นะครับเดี๋ยวรอแก้ไขสักระยะหนึ่งก่อนนะครับขอให้ติดต่อมาทาง Facebook หรือเบอร์โทรก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะให้ LINE ส่วนตัวไปนะครับในการแอดมาคุยกันนะวันนี้ประมาณนี้ก่อนขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวัสดี